สวัสดีครับผมคราวนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเกมอินดี้ที่มันอินดี้อินดี้นะครับผมอินดี้มากๆนะที่เพิ่งออกมาไม่ถึงปีนะ และน่าจะไม่มีใครรู้จัก นะหรือมีใครรู้จักบ้างนะบอกไว้ให้สักนิดนึงแล้วกันนะเกมนี้เกี่ยวกับบ้านครับ นะใช่แล้วครับผมนะเกมนี้คือเกมจัดของ Unpacking นั่นเอง เกม Unpacking เนี่ยถูกพัฒนาโดยนะ Wishbeam นะครับผมโดยลงให้กับ PC นะในระบบ Steam นะสีสันในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแนวสดใสจัดจ้านเลยทีเดียว นะแต่ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยในเกมนี้คือเสียงครับ ใช่ครับไม่ใช่อะไรหรอกเสียงวัตถุเนี่ยนะครับผมนะเพราะว่าการที่จะเอาวัตถุเนี่ยไปวางเนี่ยมันจะทำให้เกิดเสียง นะซึ่งเสียงเนี่ยมันจะต่างกันออกไปครับตามวัตถุแต่ละชนิดที่ไปกระทบกัน นะไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม้นะเหล็กไม้นะก็คือเสียงต่างกันหมดเลยนะครับผมในเกมเกมนี้นะ เรื่องราวในเกมนี้เนี่ยจะถูกเล่าผ่านนะการจัดห้องของเราเอง นะว่าเราเนี่ยเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ผ่านการจัดห้องนะที่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะตอนแรกเนี่ยเราอาจจะมีแค่ห้องเดียวนะเพราะเราอาจจะอยู่กับพ่อกับแม่นะต่อมาเราก็จะมีบ้านของตัวเองเราก็ต้องจัดห้องหลายห้องมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะตัวเกมเนี่ยเล่าเรื่องราวผ่านสิ่งของที่เราจัดห้องนะทำให้เนี่ยถ้าใครเนี่ยเป็นพวกเห็นห้องรกไม่ได้เนี่ยนะเกมนี้นะถ้าทุกอย่างต้องมีระเบียบตามที่เราต้องการ นะก็ต้องบอกเลยว่าคุณเนี่ยก็จะจมอยู่กับเกมนี้อย่างยาวนานอย่างแน่นอนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกม Unpacking เนี่ย นะการจัดห้องนะครับผมนะ Unpacking เนี่ยนะเป็นเกมอินดี้นะ ที่ต้องบอกเลยว่ามีความเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ มากๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่คือแบบว่าเอาไว้ฟังบำบัดได้เลยนะครับผมนะ เอาไว้ในจัดห้องไปฟังเสียงกระทบของวัตถุไปแบบเพลินๆเนี่ยนะเกมนี้เนี่ยช่วยคุณได้นะผมนะแต่ใครไม่ชอบ นะต้องบอกเลยว่าคุณจะปวดหัวมากกับการจัดห้อง นะบอกเลยนะ ถ้าใครไม่ชอบจัดห้องเนี่ยปวดหัวมากเลยนะครับผม นะงั้นก็ลองไปเล่นดูครับผมนะเป็นเกมอินดี้ที่อินดี้มากเลยครับผมนะนะนี่มันก็เป็นเกมที่ผมเอามารีวิวให้ฟังกันนะผมเอาไปเล่นมาแล้ว นะผมไม่บอกหรอกว่าผมเป็นยังไงนะครับผมนะมาลองดูครับผมว่าคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมา พูดถึงเกมอะไรให้ฟังกันนะครับผมนะสวัสดีครับ